ไม่ลาออกครับยืนยันเลยครับไม่ลาออกจะออกทำไมครับ มั่นใจเพราะฉะนั้นก็มีคนสร้างกระแสอะไรเยอะแยะผมนึกบอกพี่น้องประชาชนว่าจะติดตามข่าวทางการเมืองหรือข่าวเรื่องบ้านเมืองทั้งหลายให้ติดตามจากสื่อหลักเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้ใครก็ มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็สร้างสื่ออะไรมาเยอะแยะฟังในชายแดนก็ฟังให้ปวดหัวไปหมดบางทีผมเปิดมาก็ยังงงว่า ยังมีคนที่ไม่หวังดีกับประเทศชาติบ้านเมืองเยอะแยะไปสร้างสื่อสร้างกระแสทำให้เกิดความวุ่นวายฟังจากกองทัพฟังจากรัฐบาลฟังจากสื่อที่เป็นสื่อหลักเท่านั้นที่เชื่อถือได้ที่ไม่มีตัวตนไม่มีที่ไปที่มาก็อย่าไปฟังแล้วครับปวดหัวฟังแล้วเครียดเปล่าๆ
ท่านนายกแพทองธารได้กำชับกับลูกพรรคในเรื่องนี้ไหมคะยืนยันเพราะว่า
วันนี้วันนี้วันนี้นายกมา
ยังไม่เคยได้ยิน ยังไม่เคยได้ยินจากนายกว่าจะไม่ลาออกอะไรอย่างเงี้ย
ผมได้ยืนยันว่าผมฟังว่าคุณไม่ได้เจอนายกผมได้เจอท่านก็บอกท่านไม่ลาออก เราได้ให้กำลังใจนายกอย่างเต็มที่วันนี้ท่านก็มาอยู่ที่สภามาให้กำลังใจการทำหน้าที่ของกรรมาธิการงบสสทั้งหลายท่านมาอยู่ที่นี่ใครอยากพบ ทุกอกทุกใจไม่สบายใจก็สามารถไปคุยกับท่านได้วันนี้ยืนยันนะครับ
กำลังใจในพรรคยังดีอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่า
เต็มเต็มเต็มเปี่ยม
เพราะว่า
ไม่มีอะไรทำให้ท้อถอยหรือมีความกังวลใดๆทั้งสิ้น
ก็ใกล้ตัดสินของศาลด้วย
และเราก็เชื่อมั่นว่าท่านนายกบริสุทธิ์และท่านมีเจตนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง